สวัสดีครับ พบกับ Channel เป้าเข้าครัวนะครับ วันนี้ก็มีทริคนะครับ การแพ็คของนะครับ อันนี้เกิดจากปัญหาแรก ๆ เพราะว่าเราเริ่มแพ็คแรก ๆ เราก็ไม่มีเทคนิคอะไรมากนะครับ พัสดุของเรานะครับ อันนี้เป็นลวดเสียบหมูนะครับ อันนี้จะส่งให้ลูกค้านะครับ บางครั้งนะครับ มันก็กล่องก็ยาวเกินนะครับ มันก็ใส่ไม่ได้อย่างนี้นะครับ จึงทำให้เราต้องใช้กล่องที่ใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้เป็นขนาด C นะครับ ถ้าขยับไซส์ก็จะเป็นขนาด D มันก็จะใหญ่กว่านี้เยอะเลยนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ค่าส่งของเรานั้นเพิ่มขึ้นมานะครับ เพิ่มต้นทุนขึ้นมา มันก็ไม่คุ้มกับค่าส่งนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยรู้แล้วนะครับ อาจจะเคยรู้แล้วว่าการขยายกล่องนะครับ เพิ่มความยาวกล่องนะครับ ตามขนาดวัตถุนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ อันนี้จะมาแชร์สำหรับคนที่ยังไม่เคยเหมือนกันนะครับ คนที่ยังไม่เคย หรือว่าเพิ่งจะเคยส่งของส่งพัสดุออนไลน์ช่วงแรก ๆนะครับ อันนี้นะครับได้ทริคมาจากร้านที่เขารับส่งพัสดุนะครับ พอดีวันนั้นนะครับเราไม่มีกล่องใส่อุปกรณ์อย่างนี้นะครับ เราก็ไปส่งที่ร้านนะครับ ปกติจะแพ็คเองแต่ว่าก็จะแพ็คกล่องใหญ่ไปเลย แต่คราวนี้เราก็ไปแพ็คที่ร้าน พอดีที่ร้านเขาก็แพ็คให้เห็นนะครับ เขาก็ไม่ได้บอกเรานะครับว่าทำแบบนี้แบบนี้ แต่ว่าเขาก็แพ็คให้เราเห็นนะครับ เออเราก็จำมาใช้ เฮ้ยมันดีนะครับทุกคน ค่าส่งมันก็ไม่ได้แพงนะครับ ค่าส่งถ้าเป็นส่งทั่วไป 20-30 บาทนะครับ มันก็ขึ้นอยู่ตามน้ำหนักชิ้นด้วยนะครับ แต่อันเนี้ยครับ3-4 ชิ้นมันก็ไม่แพงนะครับ 30 กว่าบาทอย่างนี้นะครับ คราวนี้นะครับวิธีขยายกล่องนะครับคือง่ายๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะพับครึ่งนะครับ สันตรงนี้นะครับ พับครึ่งอย่างนี้ปุ๊บ อันนี้ผมวางพับมาแล้วนะครับ พับครึ่งอย่างนี้นะครับ เหมือนที่เราพับยาวๆเลยนะครับ อย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ รูปอย่างนี้นะครับพอพับอย่างนี้ปุ๊บนะครับ มันก็จะได้อย่างนี้ นี่เห็นไหมครับทุกคน ได้ทรงนี้เลยนะครับ ถ้าวางแล้วมันก็จะพอดีนะครับ และเราก็มาตัดนะครับ ใช้กรรไกรหรือว่ามีดคัตเตอร์ก็ได้นะครับ ตัดลงไปเลยนะครับ ตัดลงไปให้เท่ากับตรงนี้นะครับ ด้านข้างของเขานะครับ นี่นะครับ เพื่อพับเข้ามานะครับ ตัดอีกด้านหนึ่งนะครับ ทุกคน ตัดลงไปเลยครับ พอตัดทั้ง 4 ด้านเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาตั้งเป็นทรงที่เราจะทำนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆนะครับ เราก็พับลงมาเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็พับลงนะครับ นี่ครับทุกคน นี่นะครับ แค่นี้ก็จะได้กล่องหนึ่งกล่องแล้วนะครับ ที่สามารถส่งพัสดุได้นะครับ คราวนี้เราก็เอาพัสดุของเรานะครับทำการแพ็คหรือห่อบับเบิลอันนี้ก็ทำให้ดูนะครับ ก็ปิดไม่ได้ติดกาวนะครับ ก็ทำให้ดูเฉยๆนะครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ได้แล้วนะครับ แบบนี้ก็สะดวกดีนะครับ ก็เอาไว้เป็นทริคในการแพ็คสินค้า เวลาเราขายของออนไลน์นะครับ หรือว่าส่งของไปให้ญาติพี่น้องนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel เป้าเข้าครัวด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ